จมูกข้าวฮางงอกคือข้าวที่เพาะงอกจากข้าวเปลือก จะมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ และกลิ่นหอมจากเปลือกมาเคลือบที่เมล็ดข้าวเพิ่มขึ้น จึงทำให้ข้าวฮางมีสารอาหารมากกว่าข้าวกล้องงอก มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าธัญพืชทั้งหลาย ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงและสมดุล เพิ่มภูมิต้านทาน ช่วยป้องกันเชื้อโรคหรือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคได้ดี เช่นความดัน เบาหวาน ไขมันสูง โรคหัวใจ โรคอ้วน ไขข้ออักเสบ โรคไต โรคเกี่ยวกับประสาทและสมองความจำเสื่อม การแก่เกินวัย โรคมะเร็งชนิดต่างๆ ซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้อง หรือได้รับสารพิษต่างๆ เช่น ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมี สารเร่งการเจริญเติบโต สารกันบูด สารสังเคราะห์ต่างๆ และอากาศที่เป็นพิษเป็นต้น ข้าวฮางงอกเป็นภูมิปัญญาชาวอีสานมานานนับเป็นร้อยๆปีมาแล้ว ผลิตภัณฑ์ชงดื่ม จมูกข้าวฮางงอก หก สายพันธุ์ตรา TJ ประกอบไปด้วย ข้าวเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกรวม หก สายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์จะมีคุณสมบัติโดดเด่นแตกต่างกัน จึงทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อร่างกาย จมูกข้าวฮางงอก เหมาะสำหรับเด็ก อายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป จนถึงผู้สูงอายุ วันนี้เรามาดูแลสุขภาพเราด้วยการทานอาหารเป็นยา ดีกว่าทานยาเป็นอาหารกันนะครับ